สวัสดีครับมาพบกับช่องอีสานพลัดธิ่น นี่ก็ มาเดิน แม่น้ำดีอัดแรงดัน อยู่เซ็นโท วัดสิงห์ครับเซ็นโทพระรามห้า หลังนี่ รหัสเก้าสามครับ เหตุสิบสี่ครับ หลังเหตุสิบสี่รหัสเก้าสาม เป็นบ้านลูกค้าแล้วนะครับนี่ ก็ได้เล่งเสียวบ้านบ้านนี้ ห้ายังแจก ฮะ ห้ายัง ฮะ
มาหาเอาคลิป
อันมา
เอาเก้าของเก่าไปใส่
มันเป็นแต่พ่อปะเก้าสิบอ่ะ